เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะ ร่วมกันปล่อยโคมลอยนะคะ
ครับ
ขอตัวแทนนะคะ เป็นผู้นำปล่อยแต่ว่าขอทุกท่านช่วยกัน
ก็ เป็นผู้นำปล่อยโคมลอยนะครับ
มาร่วมกันปล่อยนะคะ แล้วก็
ทุกท่านสามารถร่วมกันได้แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเชิญ
หรือมาร่วมกันถ่ายรูปด้วยกันได้ใช่ค่ะ
คนแขกผู้มีเกียรติก่อนนะครับ
นะคะ
ท่านแรกนะครับผมก็คือ
ท่านที่หนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ดร.กฤษณพงศ์นะคะ กีรติกรนะคะ ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนะคะ เชิญด้านหน้าเวที ขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ ท่านที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญดร.จรูญคำนวณตานะคะ ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะคะ
ครับผมท่านที่3นะครับขอเชิญดร.กว้านศรีตะธนีนะครับรองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า NECTEC นะครับผม ท่านที่4นะครับขอเชิญคุณป้าเทพินพงวดีนะครับประธานเครือข่ายชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับและท่านสุดท้ายนะครับขอเชิญคุณสิริอรรังสิริตานนท์กรรมการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติที่ยังอยู่ในงานนะครับผมถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับ และเชิญปล่อยโคมลอยต่อเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
Every day my papa would work to help to make ends meet, to see that we would eat, keep those shoes upon my feet.
เชิญทุกท่านเลยนะครับผม
Every night
เราเตรียมโคมลอยไว้มากมายนะคะทุกท่านในที่นี้นะคะสามารถมาช่วยกันมาร่วมจุดโคมลอยได้เลยนะคะ
ครับ ครับสามารถมาจุดได้เชิญปลัดจุฑามาศนะครับ
เรายังมีด้านหน้าอีกเป็น10 อันเลยค่ะมา
ครับผม
เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
เชิญทุกท่านเลยนะครับผมที่อยู่ในงานนะครับ ขอเชิญชาวเมืองน่านด้วยนะ
Growing up with him was easy, and just
ขอเชิญทีมงานจากจังหวัดน่านนะครับผม
the years began to fly,
แล้วก็ขอเชิญช่างกล้องนะครับเตรียมถ่ายภาพด้วยนะครับ
so did I. I could
คุณสุคนจุดบ่อยนี่ครับ
but Mama was as well. Papa knew, and deep down
ขอเชิญน้องๆนะคะแม่โจ้นะคะมาร่วมมาขอช่วยจุดไฟนะคะ ให้กับแขกผู้มีเกียรติหน่อยนะคะ
ครับ
ไฟแช็กอยู่ด้านหน้านะคะ ขออาสาสมัครนะคะ น้องๆที่ได้ยินเสียงนี้นะคะ
อ๋อครับ ปลัดจุฑามาศของเราเก่งมากเลยครับมาเอาไฟตรงนี้จุด เก่งกาจมาก เก่งกาจมากเป็น สมาชิกชาวสถานีแม่ฮ่องสอนของเราด้วยแอบ present ร้าน ครับได้ครับยินดีเดี๋ยวขอโยนเนี่ยไปก่อน
ตัวอ้ายเกิดมาเป็นคนยากไร้ บ่เคยฮักไผเลยในชาตินี้ คิดว่าจะฮักอีน้องก็กลัวเจ้าของเปิ้นมีอีน้องสาวสีมีคู่แล้วกัน เขาว่าตัวอ้ายเป็นคนตึงตึง นี่สองสลึงปลายแหมสาวห้า กึดออดเป็นดีไข่หุยกินยาปูตุยเต่าว่าเปิ้นบอกอ้ายว่ามีวิตามิน ขอน้องช่วยเติมหน้าอายเต็มบา เหมือนอยู่ตลาดคู่กับแผ่นดิน เหมือนน้ำพริกอ่องคู่ผักกระถิน
โคมลอยทุกอันพร้อมแล้วหรือยังคะ
ตัวยุพินคู่กับตัว
อยากออกยังมีเสียงตอบรับ
อันไหนพร้อมแล้วบ้างครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับอดใจรอสักครู่
อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ เราถ่ายรูปไปก่อนได้นะคะ ช่วงนี้นะคะถ่ายคู่กับโคมลอยไปก่อน
อยากถูกถ่ายบ้างจัง พิธีกรก็อยากถูกถ่ายนะครับ
ค่ะพี่ อยู่นี่ค่ะ
ครับ นานๆจะแต่งตัวสวยๆกันสักทีหนึ่ง
โอ้
ครับ เรียกได้ว่าชุดคนอื่นทั้งชุดนะครับ <laughs> วันนี้ โทษนะครับ พร้อมอันไหนพร้อมแล้วบ้างของผมพร้อมแล้วนะครับหนึ่งอันข้างหน้านี้รู้สึกว่าสามอันข้างหน้านี้พร้อมอยู่นะครับ อันนู้นพร้อมละได้แล้วพี่
ไม่ไปพร้อมกันดีกว่านะคะ
นี่
ก็น้องช่วยเตือมเตือมอายเต็มบา
โอเคขึ้นมายกพร้อมกันนะครับ
สลาคู่กับแผ่นดิน
ครับ ครับผมอธิษฐานอะไรดีครับ
มันน้ำ
2 3 1 2 3ปล่อยเลยครับ
กระถิน
ขอให้โครงการแม่ฮ่องสอนไอทีวัลเล่นะครับผม
มันตัวยุพินคู่กับตัว
ยังคงดำเนินการต่อไปในเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ
นายบ่เอื้อเอ็นดู
ขอให้โครงการรุ่งเรืองสดใสนะครับผมเหมือนกับโคมลอยที่ลอยสู่ฟากฟ้าในยามราตรีนะครับ
แค่ มันดิ้นตา ย รูปหล่ออย่างอายมันเขียบ
โอ้สวยจังเลยนะครับ บางท่านบอกว่ามันเหมือนแมงกะพรุน
เทียมพอใจ มักเตออีนายอายคนตึงตึง
บรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับผม ท่ามกลางแสงไฟของวัดจองคำจองกลางนะครับและพระธาตุดอยกองมูนะครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ ซึ่งชาวล้านนานะครับมีความเชื่อเกี่ยวกับการจุดโคมลอยนะครับผม เพื่อบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ โอเคครับผม
ลืมอายแล้วกา
สังเกตโคมลอยจะมีควันออกมานะครับ
ก่อนสัญญากันว่าจะได้
ตามทฤษฎีอะไรไม่แน่ใจเพราะจบรัฐศาสตร์
ลืม ที่เคยฝากไว้
ครับ
ลืมขอนไม้ที่เคยนั่งเคียง ลืมเปียดลืมตาลืมโอ่งหาลืมมีดลืมเคียง
ครับผมก็
มาตะคนสิ้นเปียง
สำหรับกิจกรรมสุดท้ายก็เสร็จลุล่วงกันไปนะครับสำหรับการกิจกรรมการปล่อยโคมลอยนะครับ
ลืมโอเมียงลืมแม่บ่อยา
ค่ะ และเผินข้าวค่ำ
ลืมทางกลางเตียง
คนไตในค่ำคืน
ก่อน
ครับผม
นี้ก็จบลงอย่างสวยงามนะคะกับภาพสวยๆของโคมลอยนะคะ
เคียงเคยเลี้ยงลีดมี ยังอาย
บน
ครับ
กับผู้สาวสี
ท้องฟ้าเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะถือ
เราต้องเชิญทุกท่านมาถ่ายรูปข้างหน้าร่วมกันหรือเปล่าครับ
สีสอง
ค่ะขอเรียน
ไหนๆก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้านหน้าด้วยนะครับถ้าปล่อยกันเสร็จแล้วนะครับผม
อายแม่ของลืมแม่ของที่เคยใส่ป่า มาเพื่อสั่งใดจาจากบ้านนาปอบ่แลบ่เลี้ยว ไปอยู่กับไผ ที่ไหนตั้งใดกันเล่า
ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ด้านหน้านะคะ หากท่านใดปล่อยโคมลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้านะคะ
โศกเศร้าอายเฝ้าแลเลี้ยว จะยะจะได้บ่มีไผสักเสื้อสักเดียวจำนักทับเท่าแห้งเหี่ยว
ไม่ไปหนึ่งโคมแล้วนะคะ
อยู่คนเดียว ใครตา
อันนี้จะจำลองเหตุการณ์พลุระเบิดที่สุพรรณบุรีหรือเปล่าฮะ
อายแล้วกา
แต่จังหวัดเราไม่เป็นไรปลอดภัยครับ
จะตาใหญ่ว่าใจดำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองครับ
ชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรม
ครับเดี๋ยวลองยกขึ้นไปดูมันดันมันหนีเราไปหรือยัง
ช่วยมาซ้ำตัวอายบ่วาย
ถ้ามันพยายามจะหนีแสดงว่าได้แล้วครับครับ ลองปล่อยดูครับลองปล่อยดูครับ
คือทอดวันนั้นอายลืมขนมจัน
โอเคครับผม บ๊ายบาย
คอเกือบตาย
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เตียวก็หาอีนายจนน้ำลายพอเป็นตังเป็นเหนียว
ซื้อของมาฝากด้วย ครับผม เชิญครับเชิญถ่ายรูปเลยครับผม
บนเวทีหรือว่าด้านล่าง
บนเวทีก็ดีนะครับผมเชิญบนเวทีเลยครับเพราะว่ามีแคร่อยู่แล้วนะครับ
เขามี แค่อยู่แล้วนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ลืมอายแล้วกาน้องจันตาใยว่าใจดำชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรม
ตั้งเป็นเฉียงๆครับ นั่งด้วยยืนด้วยก็ดีครับผมจะได้
สวยมาซ้ำตัวอายบอกว่า
ไม่บังข้างหลังเดี๋ยวเชิญนั่งเลยนะครับ
คุณตานั่งข้างหน้าดีกว่า
เชิญแขกผู้มีเกียรติดั้งด้านหน้าเลยนะครับผม
คือทอดวันนั้นอายลืมขนมจันทำคอเกือบตาย
เชิญเลยครับเชิญบนเวทีเลยครับผม เชิญทีมงานจาก
เตียวก็หาอีนายจนน้ำลายพอเป็นตังเป็นเหนียว
ส่วนต่างๆนะครับผม เชิญทุกทีมงานเลยนะครับผมทั้งจาก n e c t e c h นะครับผมซีป้าแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับผมมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับขอเชิญเลยนะครับ
ค่ะรวมทั้งตัวแทนจากภาคชุมชน
รวมทั้งทีมงานจากอำเภอเมืองนะครับผม
ค่ะและภาคชุมชนของแม่ฮ่องสอนนะคะหากยังอยู่ในพื้นที่นี้นะคะเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกัน
ครับเชิญเลยครับ นักดนตรีครับผมวงบัวตอแล้วก็นักดนตรีจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์และ
นะคะ
คณะม่านคำนะครับเชิญเลยครับ
ถ่ายรูปร่วมกัน อาจารย์จีเชิญเลยค่ะ
อาจารย์ดร.จิดาภาเชิญเลยครับ จิดา อาจารย์จิเชิญครับเชิญ ผมเรียกผิดนี่ผมได้ F นั่นเลยอะถ้าลงวิชาเนี่ย
ลืมอายแล้วกา
ขอเรียนเชิญพิธีกรด้วยค่ะ
ก่อนสัญญากันว่าจะได้
พิธีกร ขอเชิญเป็นสิ่งสุดท้าย
ลืมพัก
เดี๋ยวนะ
ที่เคยฝากไว้
ดูความเรียบร้อยก่อน
ลืมขอนไม้ที่เคยนั่งเคียง
ครบไหมตรงนี้ยัง
ไม่มีใครกล้ามานั่งเลย
ลืมเปียลืมตาลืมโอ่งหาลืมลี
พี่บึ้ง ดร. ใหญ่ครับจากข้างหน้ามานั่งข้างหลัง
ขอเบียดเข้าไปหน่อย
บลืม
ไอ้จากข้างหลังมา
นะคะ
เทียง
นั่งข้างหน้าไหม
มาตัดก้มสินเปียงลืมโอเมียงลืมแม่บ่อยา
คุณ ครบหรือยังครับ
ลืมห่างกลางเตียงก่อนนั่งเคียงเคยเลี่ยงหลีกหนี
พิธีกร คู่สุดท้าย
ยามอายกำมือสาสี
ซ้ายขวากันเลย
เล่นอุ้มลีสองคนจันตา ลืมควายแม่ว่องลืมแม่ข้องที่เคยใส่ป่า มาเพื่อสั่งใดจาจากบ้านนาปอปอแลบ่เลียว ไปอยู่กับไผ
เดี๋ยวขอรูปที่ ยกมือรูปหนึ่งนะครับผมแบบ
ที่ไหนตั้งใดกันเล่า
เสร็จงานแล้วแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วเฮพร้อมกันนะครับ
เดินหาเจ้า
ยกมือขวานะครับเสร็จงานของวันนี้แล้วพูดผิดครับ
โศกเศร้าสายเฝ้าแลเลียว
เสร็จงานของวันนี้เดี๋ยวผมนับ1 2 3เรายกมือขวาขึ้นพร้อมกันนะครับ 1 2 3
ผมยักจะได้ บอกไผ
เฮ
สักเอื้อสักเดียวจำนักทักเฮาแหง
ขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นดีให้ตา
ขอบคุณสำหรับงานเผินข้าวค่ำคนไตในวันนี้นะครับผม
ย ลืมอายแล้วกา
สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี
น้องจันตาใยว่าใจ ดำชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรมสวยมาซ้ำตัวอ้ายบ่ไหว คือทอดวันนั้นอ้ายลืมขนมจันทำพ่อเกือตา
พิธีกรจะได้ทานข้าวแล้วครับ
ย เตียวก็หาอีนายจนน้ำลายพอเป็นตังเต็มเหนียว
ก็สำหรับนัก ทีมงานทุกคณะนะครับ ที่อาจจะมาจากต่างจังหวัดนะครับ เมืองแม่ฮ่องสอนของเรานอกจากมีด้านวัฒนธรรมประเพณีแล้ว คืนนี้ถ้าต้องการนอนดึกนิดนึงพบกันที่ชาเล่นะครับ มีชาเล่แห่งเดียวนะครับ ลองถามคนแม่ฮ่องสอนได้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนแถวๆนี้เอง
ลืมอายแล้วกาน้องจันตายเย้าดาใจดำชาตินี้เป็นเวรเป็นกรรม
ขอบคุณมากนะครับ พบกันพรุ่งนี้ในงานแม่ฮ่องสอนไอทีวัลเล่ครั้งที่ 3 กาดไอทีนะครับ
สวยมาซ้ำตัวอายบ่ไหว
เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ ที่อาคารหมอกใหม่นะครับผม
คือทอดวันนั้นอายลืมขนมจันคำพ่อเพื่อตา
และบริเวณด้านหน้าถนนบนถนนกุลุมประพาสนะครับ เริ่ม 9 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับผม
ย เดียวก็หาอีนายจนน้ำลายพอเป็นตา